ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณ ในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณ ในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมกันดารวิถี บทที่สิบหก โคราบุตรอิสหาผู้เป็นบุตรของโคฮาตผู้เป็นบุตรของเลวี และชายเผ่ารูเบนคือดาธานกับอาบิรัมบุตรเอลีอับและโอนบุตรเปเลตมีใจเหิมเกริมและลุกฮือขึ้นต่อต้านโมเสส มีผู้นำที่มีชื่อเสียงสองร้อยห้าสิบคน ซึ่งเคยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกสภามาเข้าพวกด้วย พวกเขารวมตัวกันต่อต้านโมเสสกับอาโรน และกล่าวกับเขาทั้งสองว่า ท่านทำเกินไปแล้ว ชุมชนทั้งหมดล้วนบริสุทธิ์และองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับพวกเขา ทำไมท่านจึงตั้งตัวอยู่เหนือชุมนุมประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อโมเสสได้ยินเช่นนี้ ก็หมอบกราบซบหน้าลง แล้วเขากล่าวกับโคราและพรรคพวกว่า พรุ่งนี้เช้า องค์พระผู้เป็นเจ้า จะทรงแสดงให้เห็นว่าใครเป็นคนของพระองค์ ใครเป็นผู้บริสุทธิ์ และพระองค์จะทรงให้ผู้นั้นเข้ามาใกล้พระองค์ ผู้ที่พระองค์ทรงเลือก พระองค์จะทรงให้เข้าใกล้ชิดพระองค์ โคราและพรรคพวกของท่านทุกคนจงทำอย่างนี้ พรุ่งนี้จงเอากระถางไฟมาจุด แล้วใส่เครื่องหอมต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกจะเป็นผู้บริสุทธิ์ ลูกหลานเลวีเอ๋ย ท่านทำเกินไปแล้ว โมเสสกล่าวกับโคราด้วยว่า ฟังเถิดคนเลวีเอ๋ย ยังไม่พอหรือที่พระเจ้าแห่งอิสราเอลทรงเลือกท่านจากชุมนุมประชากรอิสราเอลให้เข้ามาใกล้พระองค์ มาปฏิบัติหน้าที่ในพระพลาขององค์พระผู้เป็นเจ้า และได้ยืนอยู่ต่อหน้าชุมชนอิสราเอลเพื่อปรนนิบัติพวกเขา พระเจ้าได้ทรงนำท่านกับพี่น้องทุกคนในเผ่าเลวีมาใกล้พระองค์ แต่นี่ท่านจะเรียกร้องเอาตำแหน่งปุโรหิตด้วย ที่ท่านกับพวกรวมตัวกันมาอย่างนี้เป็นการต่อต้านองค์พระผู้เป็นเจ้า อาโรนเป็นใครเล่าที่ท่านจะมาบ่นว่าเขา แล้วโมเสสจึงเรียกดาธานและอาเบรัม บุตรเอลีอับมาพบ แต่คนทั้งสองพูดว่า เราจะไม่ไป ที่ท่านพาเราออกมาจากดินแดนอันอุดมด้วยน้ำนมและน้ำผึ้งเพื่อมาฆ่าในถิ่นกันดารนี้ยังไม่พอหรือ และบัดนี้ยังอยากเป็นเจ้าเป็นนายเหนือพวกเราอีกหรือ มิหนำซ้ำท่านก็ไม่ได้พาเราเข้าสู่ดินแดนอันอุดมด้วยน้ำนมน้ำผึ้ง หรือยกไร่นาสวนองุ่นให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเราเลย คิดจะตบตาคนพวกนี้หรือ เราจะไม่ไป โมเสสโกรธมากและกราบทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ขออย่าทรงรับเครื่องบูชาของพวกเขาเลย ข้าพระองค์ไม่เคยแม้แต่ริบลาของพวกเขามาสักตัวหนึ่ง และไม่เคยทำผิดต่อพวกเขาเลย โมเสสกล่าวกับโคราว่า พรุ่งนี้ท่านกับพรรคพวกจงมาเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า อาโรนก็จะมาด้วย แต่ละคนจงเอากระถางไฟใส่เครื่องหอมมาคนละหนึ่งกระถาง รวมทั้งหมดสองร้อยห้าสิบกระถาง มาต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านและอาโรนก็จะเอากระถางไฟมาถวายด้วย แต่ละคนจึงนำกระถางไฟของตนมาจุดไฟใส่เครื่องหอมยืนอยู่กับโมเสสและอาโรนที่ทางเข้าเต็นท์นัดพบ เมื่อโครารวบรวมสมัครพรรคพวกประจันหน้ากับโมเสสและอาโรนที่ทางเข้าเต็นท์นัดพบ พระเกียรติสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏต่อหน้าชุมนุมประชากรทั้งหมด องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสและอาโรนว่า จงแยกตัวเจ้าออกจากชุมนุมประชากรนี้ เพื่อเราจะได้ล้างผลาญพวกเขาให้หมดสิ้นในชั่วพริบตา
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระคัมภีร์กันดารวิถีบทที่สิบหกนะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรือแตกต่างจากผมก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าท่านกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไรอยู่และพระเจ้าต้องการจะพูดกับท่านอย่างไรผมได้ข้อคิดในข้อที่สิบเอ็ดนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเพราะฉะนั้นท่านและพรรคพวกของท่านประชุมกันก็เป็นการต่อสู้พระยาเวห์ส่วนอาโรนเขาเป็นใครเล่าที่ท่านบ่นว่าเขานี่ก็คือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าพูดโคลาอาบีลัมและดาธานนะครับไม่ยอมรับสิทธิอำนาจของโมเสสและอาโรนและเขาต้องการจะเป็นปุโรหิตถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าแทนอาโรนโมเสสจึงให้เขา นำเครื่องเผาบูชามาถวายพระเจ้าพร้อมกับอาโรน เพื่อดูว่าพระเจ้าจะรับเครื่องบูชาของใครและปฏิเสธของใครในที่สุดพระเจ้ารับเครื่องบูชาของอาโรนและปฏิเสธเครื่องบูชาของโคราและพวกและลงโทษพวกเขาแล้วก็มีบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากพระคำตอนนี้นะครับสองประการนะครับอันแรกก็เป็นบทเรียนของตัวผู้นำเองที่ถูกท้าทายสิทธิอำนาจอันที่สองก็เป็น บทเรียนของสมาชิกเองที่เป็นผู้ท้าทายสิทธิอำนาจ ในฐานะของผู้นำนะครับพี่น้องเป็นเรื่องปกติที่จะต้องถูก สมาชิก ท้าทายสิทธิอำนาจในการนำของเราเหมือนที่ โดลาอาบิลัมและดาธานทำกับโมเสสและอาโรน ตลอดชีวิตในการรับใช้พระเจ้าเราคงต้องเจอเรื่องพวกนี้ แต่ถ้าเรามั่นใจในการทรงเรียก เรารู้ว่าเราไม่ได้แต่งตั้งตัวเราเองมาเป็นผู้นำแต่พระเจ้าเป็นผู้แต่งตั้ง เราก็จะเป็นคนที่ไม่หวั่นไหว และเราก็จะไม่เสียเวลาต่อสู้กับคนที่มาแตะต้องสิทธิอำนาจของเราไม่ยอมรับสิทธิอำนาจของเรา เราจะไม่ตอบโต้ แต่เราจะให้พระเจ้าเป็นคนตอบโต้แทนสังเกตไหมครับโมเสสไม่ต่อสู้และยังอ้อนวอนขอพระเจ้าให้ยกโทษกับคนที่ต่อสู้เขาที่ทำร้ายเขาที่แตะต้องสิทธิอำนาจของเขาอีก ในฐานะของผู้นำอย่าเสียเวลาของการรับใช้ไปในการที่จะกล่าวแก้ตัวปกป้องตัวเองเมื่อคนอื่นพูดถึงเราในทางที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือเป็นการโพสต์ทางโซเชียลมีเดียเพราะอะไรครับเพราะมารซาตานจะยิ่งทำให้เรื่องราวนั้นขยายใหญ่โตขึ้นและจะสร้างความเสียหายให้แก่พระนามของพระเจ้าของเรานะครับยิ่งเราไปพูดหรือไปตอบโต้กันทางโซเชียลมีเดียเรื่องก็จะยิ่งกระจายไปกันใหญ่เลยและพระเจ้าก็จะรับความเสื่อมเสีย ถ้าเขาทำผิดพระคัมภีร์ เขามาพูดแตะต้องสิทธิอำนาจของเราแทนที่เขาจะมาหาเราสองต่อสองตามหลักการในมัทธิวบทที่สิบแปด เขาทำผิดพระคัมภีร์อย่างนั้นเราก็อย่าทำผิดพระคัมภีร์ อย่างเดียวกันโดยไม่คุยกับเขา เป็นการส่วนตัวคือเขาโพสต์มานี่เขาผิดพระคัมภีร์แล้วก็โพสต์กลับไปอีกนี่ก็ทำผิดเหมือนกันเพราะว่าพระคัมภีร์ไม่ได้ให้โพสต์ในที่สาธารณะเวลามีเรื่องกัน พระคัมภีร์ให้ไปพูดกันสองต่อสองนะครับตลอดการรับใช้ของโมเสสเขาถูกท้าทายสิทธิอำนาจหลายครั้งและพี่น้องจะสังเกตนะครับพระเจ้าสนับสนุนเขาทุกครั้งและพระเจ้าจัดการคนที่มาแตะต้องสิทธิอำนาจของเขาทุกครั้งก็อยากจะหนุนใจผู้นำนะครับตลอดชีวิตของการเป็นผู้นำดูแลฝูงแกะ ของท่านจะมีบางคนไม่เชื่อฟังสิทธิอำนาจจะมีบางคนพูดไม่ดีต่อท่านจะมีบางคนโพสต์ไม่ดีไม่ใช่เรื่องจริง ในบางครั้งขอให้พระเจ้าเป็นผู้พิสูจน์ขอให้พระเจ้าเป็นผู้ตัดสินเราไม่ต้องทำอะไรอาเมนไหมครับ นี่ก็เป็นสิ่งแรกที่เราเรียนในฐานะผู้นำนะครับก็อย่าตอบโต้นะครับนโยบายของผมก็คือไม่ตอบโต้ใครก็ตามที่พูด ใครก็ตามที่โพสต์ทางโซเชียลมีเดีย ไม่ดีถึงตัวของผมเลยผมจะอธิษฐานแล้วก็จะฝากไว้กับพระเจ้าเพราะผมรู้ว่านั่นเป็นมารซาตานที่ตั้งใจจะให้เราไปจดจ่อกับเรื่องไม่เป็นเรื่องและทำให้เราไม่ได้ทำในเรื่องที่สำคัญที่สุดก็เราไม่ตอบโต้พี่น้องครับ ตบมือข้างเดียวไม่ดังอันนี้เป็นสุภาษิตเก่าแก่ของคนไทยไม่มีใคร ตบมือข้างเดียวแล้วจะดังได้ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ตอบโต้เรื่องที่เขาพูดไม่ดีกับเราเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจริงในที่สุดก็จะหายไปเองอาเมนไหมครับ สำหรับ สมาชิกนะครับเราก็ควรจะเรียนรู้นะครับ อาบีลัมโดลาและดาธานแม้ว่าเขาไม่ได้ต่อสู้พระเจ้าไม่ได้ต่อต้านพระเจ้าโดยตรงแต่เมื่อเขาต่อต้านโมเสสและอาโรนซึ่งเป็นผู้นำที่พระเจ้าแต่งตั้งพระองค์ก็ถือว่าเขาต่อต้านพระองค์ด้วยเพราะว่าเมื่อเราไม่ยอมรับสิทธิอำนาจของผู้นำเราก็เท่ากับไม่ยอมรับสิทธิอำนาจของคนที่แต่งตั้งผู้นำสูงขึ้นไปเรื่อยๆในกรณีนี้ก็คือพระเจ้าเป็นผู้แต่งตั้งเมื่อ โดลาอาบิลัมและดาธานไม่ยอมรับอาโรน ก็คือการไม่ยอมรับพระเจ้า สมาชิกทั้งหลายครับผู้นำนะครับไม่ได้เป็นคนสมบูรณ์โมเสสและอาโรนก็เป็นคนบาปไม่สมบูรณ์ ก็อาจจะตัดสินใจผิดพลาดในบางครั้งใช่ไหมครับแต่คนอิสราเอลไม่มีสิทธิ์ที่จะแตะต้องสิทธิอำนาจของเขาใช่ไหมครับพี่น้องที่เป็นสมาชิกเช่นเดียวกันครับผู้นำของท่านผู้นำคริสตจักรหัวหน้าแคร์ของท่านหรือพี่เลี้ยงของท่าน เขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาก็อาจจะผิดพลาดแนะนำผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจใช่ไหมครับแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่พระเจ้าแต่งตั้งเขาให้มาดูแลชีวิตของเราเขาไม่สมบูรณ์ครับแต่เขาได้รับการแต่งตั้งจากศิษยาภิบาลให้มาดูแลชีวิตของเรา และเราจะต้อง ให้เกียรติและเชื่อฟังในการให้คำปรึกษาของเขาเหมือนที่ฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่สิบเจ็ดได้บอกไว้ดังนั้นเมื่อมีเรื่อง ไม่เข้าใจเราควรจะไปคุยกับผู้นำพี่เลี้ยงของเราสองต่อสองตามมัทธิวสิบแปดแต่อย่าให้เราไปพูดนินทาผู้นำของเราวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำของเรา โพสต์ลงไปใน Facebook ในโซเชียลมีเดีย เรื่องผู้นำของเราถูกไหมครับเราไม่ควรที่จะกระทำอย่างนั้นเพราะจะเป็นการแตะต้องผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ดังนั้นไม่ได้หมายความว่าเราพูดคุยเราถามไถ่ในเรื่องที่เราไม่เข้าใจไม่ได้เพราะอย่างที่บอกแล้วว่าผู้นำที่ดูแลเราก็เป็นมนุษย์เหมือนเราเขาอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้ถ้าเราไม่เข้าใจหรือสงสัยว่าการตัดสินใจของเขาจะผิดพลาดเราก็ควรจะไปขอคุยและผู้นำในคริสตจักรของเราถูกสอนมาอย่างดีถ้าสมาชิกมีเรื่องจะขอคุยมีเรื่องที่จะถาม เขาจะยินดีมากที่จะตอบและที่จะอธิบายให้ท่านฟังนะครับก็ให้เราทำตามหลักการพระคัมภีร์อย่าทำตามใจตัวเอง อย่าทำตามที่คนในโลกเขาทำกันที่เราเห็นว่ามีอะไรไม่ชอบ ใครก็ไปโพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียและบางทีก็โพสต์ด้วยถ้อยคำหยาบคายและผิดกฎหมายซึ่งทำให้ต้องถูกดำเนินคดีต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเสียค่าปรับไปก็หลายคนตามที่เราเห็นเห็นอยู่ทางโซเชียลมีเดียดังนั้นนั่นเป็นเทรนด์ของโลกที่เขากระทำกันเราเป็นคริสเตียนเราก็ไม่ดำเนินตามเทรนด์ของโลกแต่เราดำเนินตามหลักการพระคัมภีร์อาเมนไหมครับ หลักพระคัมภีร์มัทธิวสิบแปดบอกบอกว่าเมื่อมีเรื่องมีราวกับใครไม่ว่าจะเป็นกับสมาชิกด้วยกันหรือกับผู้นำนะครับให้ไปคุยกันสองต่อสอง สองต่อสองนะครับแต่การโพสต์ลงไปใน Facebook การโพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียนี่ไม่ใช่สองต่อสองนะครับกลายเป็นต่อร้อยต่อพันต่อทุกคนที่ได้มองเห็นถูกไหมครับอันนั้นก็ผิดพระคัมภีร์อยู่แล้วและเรื่องก็จะยิ่งแก้ไขได้ยากขึ้นนะครับเพราะว่าคนรู้มากเรื่องที่จะแก้ไขง่ายก็คือเรื่องที่คนรู้น้อยนะครับดังนั้นพระคัมภีร์จะบอกว่าให้ไปคุยกันแค่เป็นครับสองต่อสองก็คือให้รู้น้อยที่สุดก็รู้แค่สองคนนั่นแหละที่มีเรื่องกันถ้าเคลียร์กันได้ก็จบเคลียร์กันไม่ได้ก็หาผู้นำอีกคนสองคนไปด้วยก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง คณะผู้ปกครองคริสตจักรนั่นก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาไม่มีไม่มีเลยนะครับที่ไปโพสต์ใน โซเชียลมีเดียไม่มีที่จะไปโพสต์ใน Facebook ไม่มีที่จะทำอย่างนั้นนะครับแต่ คุยกันตามหลักการพระคัมภีร์อาเมนไหมครับนี่ก็เรียนสมาชิกก็ควรจะเรียนรู้นะครับดังนั้นวันนี้สำหรับผู้นำก็คือเมื่อถูกแตะต้องสิทธิอำนาจอย่าตอบโต้อธิษฐานขอพระเจ้าเป็นผู้จัดการ สำหรับสมาชิกอย่าไปแตะต้องสิทธิอำนาจของผู้นำมีอะไรไม่เข้าใจให้ไปขอคุยตามมัทธิวสิบแปดอาเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เราเข้าใจในเรื่องของสิทธิอำนาจเมื่อพระเจ้าทรงแต่งตั้งใครมาดูแลเราพระองค์ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วไม่ผิดพลาดเลยให้เราเชื่อฟังและนอบนอบต่อสิทธิอำนาจแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะไม่เข้าใจเราก็จะมีโอกาสขอให้คำแนะนำขอพูดคุยเป็นการส่วนตัวได้แต่ไม่โพสต์หรือวิพากษ์วิจารณ์ลงไปในที่สาธารณะให้เราทำตามหลักการพระคัมภีร์ไม่ได้ทำตามหลักเกณฑ์หรือเทรนที่คนในโลกนี้นิยมทำกันพระคัมภีร์เท่านั้นเป็นมาตรฐานของการประพฤติปฏิบัติของเราขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อ ประเทศของเรานะครับซึ่งกำลังเตรียมตัวที่จะเปิดประเทศตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่จะเร่งรีบเปิดประเทศเพื่อให้สถานการณ์ต่างๆกลับดำเนินชีวิตได้ตามปกตินะครับก็เราอาจจะกำจัดโควิดให้ออกไปจากประเทศไทยไม่ได้แต่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกับโควิดเหมือนกับที่เราเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกับโรคหวัดเหมือนกับที่เราเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกับโรคระบาดต่างๆที่ผ่านมาและเมื่อเกิดขึ้น กับเราเราก็ทำการกินยารักษา เป็นลายๆไปงั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วม กับโควิดเพราะดูท่าทางโควิดก็คงจะกลายเป็นโรคประจำท้องถิ่นของเมืองไทยไปเสียแล้วเหมือนกับที่เป็นโรคเกิดขึ้นในทุกๆที่ดังนั้นเราจะต้อง เรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตขณะที่ก็ยังมีโควิดอยู่แต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปต้องทำงานต้องไปโรงเรียนต้องไปบริษัทดังนั้นเราก็ขอพระเจ้าช่วยเหลือที่รัฐบาลจะคิดวิธีการที่ดีที่สุดที่เราจะปลอดภัยนะครับแล้วก็ ประกอบอาชีพไปตามปกติขอพระเจ้าอวยพรประเทศไทยและจังหวัดของเราอาเมนไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่รัฐบาลจะต้องกำลังพิจารณาในการเรื่องเปิดประเทศกำลังพิจารณาในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆที่จะกลับคืนมาตามปกติเพื่อจะเป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับโควิดในประเทศไทยนี้ได้ขอพระเจ้าโปรดอวยพร อวยพรแผนการ แนวคิดนโยบายต่างๆที่ได้เกิดการพูดคุยมาให้รอบคอบและให้เป็นประโยชน์ต่อสวัสดิภาพและเศรษฐกิจของคนในประเทศของเราให้มากที่สุด ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบาย เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการรวมทั้งโรคโควิดด้วย และเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคใดเมื่อเราสั่งโรคนั้นก็ต้องเชื่อฟังใช่ไหมครับนายร้อยมีสิทธิอำนาจเหนือพลทหารนายร้อยสั่ง พลทหารก็ต้องเชื่อฟังเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคทุกโรคเมื่อเราสั่งโรคทุกโรคก็ต้องเชื่อฟัง เอามือวางตรงจุดที่เจ็บป่วย หรือเจ็บปวดเลยครับ หรือพิมพ์ชื่อโรคภัยไข้เจ็บของท่านลงมาใน ช่องคอมเมนต์และเราจะอธิษฐานและเมื่อเราอธิษฐานจบแล้วขอให้มั่นใจว่าท่านจะหายอาเมนไหมครับ อาเมน เอามือวางนะครับข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างที่อยู่ในร่างกายของเราเราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทุกประการดังที่จะเอ่ยชื่อมานี้จงออกไปจากร่างกายโรค สมอง ไข้สมองอักเสบเส้นโลหิตในสมองแตก โรค หัวใจ เส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบหัวใจพิการลิ้นหัวใจรั่ว จงหายเป็นปกติ โรคมะเร็งในทุกๆจุดของร่างกาย จงหายเป็นปกติ โรคเนื้องอกในทุกๆจุดของร่างกายจงห่อ เหี่ยวลงในนามพระเยซูคริสต์เจ้าความดันโลหิตสูงความดันโลหิตต่ำคอเลสเตอรอลสูงจงกลับคืนสู่ภาวะปกติโรคต้อ โรคไมเกรนโรคไซนัสจงหายเป็นปกติ มะเร็ง ในตับ ไขมันแทรกตับตับแข็ง ไตไม่ทำงาน ไตพิการในนามพระเยซูคริสต์เจ้าจงกลับคืนสู่ภาวะปกติโรค เจ็บปวดในไขข้อโรครูมาติซึมโรคเกาต์จงหายเป็นปกติชาตามมือตามแขนอัมพฤกษ์อัมพาตจงออกไปเดี๋ยวนี้ อธิษฐานทั้งหมดนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจารย์ใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหนและก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัยจะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงเสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหนและก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัยจะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจาก ไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์